สวัสดีครับ
รุ่งราวีโอ้โหวันนี้เป็นไงบ้างเกมการชกออกมาผลออกมาเป็นแบบนี้
ก็วางแผนมาเตะขาอยู่แล้วครับ
เตะขา
ใช่ครับเตะขาต่อยหมัดครับ
ได้รับด้วยหนึ่งนับจังหวะนั้นนี่เราตั้งใจไหมจังหวะสับศอก
ก็ ตั้งใจครับ ไฟต์นี้ก็ต้องตั้งใจเอาอัดฉีดครับ
ตั้งใจอาชีพเลยใช่ไหมโอ้โหเป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้างได้อาชีพ300,000 บาท
ดีใจครับ ดีใจมากครับพูดไม่ออก
คุณไม่ออกเลยใช่ไหมพี่
ครับ
ลูกเกมบนเวทีวันนี้คู่ชกมาเป็นไงบ้าง
โอ้ก็หมัดหนักนะครับ
ชกยากนะ
ใช่ครับเห็นต่อย โดนหน้ามึนเหมือนกันครับ
มั่นใจตั้งแต่ยกไหนที่ว่าเราจะ
ตั้งใจทุกยกครับ
สามารถที่ จะสับร่วงจะเตะขาร่วง
ผมก็ว่ายกสองนะครับดูเชิงเขายกแรก
พอใจเกมชกเลยมากน้อยแค่ไหนวันนี้
ก็ ยัง ไม่ดีเท่าไหร่ครับก็ต้อง ไปเรื่อยๆครับครับต้อง
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆสภาพร่างกายเป็นไงบ้างตอนนี้
ก็
นานๆต่อย
ดีอยู่ครับนานๆต่อย
นานๆต่อยที ในรูปแบบ3 ยกก็
ใช่ครับ
ที่ว่าน่าจะกลับมาแล้วนะ
ครับครับน่าจะ
เดี๋ยวอาจารย์เป็นไงบ้างครับ
เป้าหมายเราก็อยากไปวันตอนนี้เราอยากไปวันเพราะว่าเด็กเนี่ยเนื้อตัวเริ่มดีเริ่ม มีการเคลื่อนไหวพอเราเคลื่อนไหวแล้วเนี่ยรุ่นนี้เราคิดว่าเราไม่กลัวใครในโลกนี้รุ่นนี้รุ่นของที่เขาเป็นนักชกอยู่ตอนนี้
รุ่งราวีนี่น้ำหนักที่ดีที่สุดคือพิกัดไหนครับ
77
77 77 นี่ 171 171 171
รุ่นเนี้ยที่ไอ ที่มันชนะไอสิงห์สมุทรไปไงเราจะต่อยตัวนั้นน่ะจะต่อยตัวนั้นมาก เราจะต่อยตัวนั้นคิดว่าถ้าได้ต่อยโอกาส แชมป์เป็นแชมป์แน่นอนเพราะต่อยมวยอย่างนั้นแต่นี้เรารอจังหวะ
ครับ เราจังหวะแล้ว
รอโอกาสแค่นั้นเอง รอโอกาสบอกวันด้วยนะถ้าสนใจติดต่อมาเลย
โอเคครับผมวันนี้ก็ยินดีด้วยครับยินดีด้วยทั้งอาจารย์แล้วก็รุ่งราวีครับโอ้โห300,000
ครับขอบคุณมากครับ ครับ
บาท เยี่ยมเยี่ยม